กลับมาในออนไลน์เรื่องนี้ต้องเคลียร์นะครับคุณผู้ชมจะติดตามได้ทุกวันนะครับ 2 ทุ่มทาง YouTube ของรวมหัวทีวีผมยังอยู่กับผู้การแต้มนะครับเราคุยกันเรื่องบิ๊กโจ๊กต่อเนื่องมาจากรายการสด
ครับ
ในช่วงท้ายรายการสดผู้การแต้มได้อธิบายแล้วว่าโอเคมันจะเกิดแบบนี้แบบนี้
ครับ
ทางนี้คือไม่ว่าใครที่โดนแบบนี้ไม่ต้องเป็นบิ๊กโจ๊กก็ต้องมาเส้นนี้เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันเหมือน
ทีนี้คำถามที่คาใจผม <laughs> บิ๊กโจ๊กจะกลับมาเป็นคือเอาง่ายๆเลยอะจากที่พูดว่าเขาจะกลับมาเป็นผบ.ตร.อีกไหม
เอางี้เมืองไทยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าพูดผมนี่พูดถึงความว่า ความทั่วไป แต่ถ้าพูดถึงพยานหลักฐานหรือคดีอะไรต่างๆเนี่ย มันอยู่ที่ปปช. ถ้าปปช.ชี้ว่ามีมูล ผมว่าจบ เพราะระยะเวลาหมด ก่อนที่ บิ๊กโจ๊กจะเหลืออยู่
เขาเกษียณปี 2573 ประมาณนี้5
อีกอาทิตย์อีก5 ปี
ปี 5 ปีใช่
อีก5 ปี ถ้าเกิดปปช.ชี้เนี่ย7 ปีคดีไม่เสร็จ
7 ปี
เอ้าก็เพราะมันมีศาลชั้นต้นนะ และคดีนี้นะอย่างทุกศาลชั้นต้นเนี่ยพยานกี่ปากอ่ะเผลอๆเป็น100 ปากอ่ะ3 ปีไต่สวนเสร็จไหม
ใช่เพราะเฉพาะแค่ศาลเนี่ยเอาถ้าคดีใหญ่ๆอย่างนี้นะ
ศาลชั้นต้นอ่ะ
จนถึงฎีกาผมว่า 5-6 ปีแน่นอน
เผลอๆ7 ปีเพราะว่าศาลชั้นต้นเนี่ยอย่างน้อย3
7 ปี
ปี
3 ปีเพราะมันเป็นชั้นสอบพยานทุกปากเลย
ต่ำๆและอุทธรณ์นะ
อีก 2
พออุทธรณ์จะตกมาอย่างนั้นก็2 ปี
ฎีกาอีกปีกว่าก็7
อดีกี
ปี
แล้วอันนี้เราพูดถึงหลักนะไม่ได้ว่าเขาไม่มีโอกาสนะพูดถึงถ้ามีการชี้2ถ้าวินัยชี้ว่าผิดอีกอะ แล้วให้ออก หรือไล่ออก แล้วฝ่ายจะ ไปอุทธรณ์พิทักษ์คุณธรรมไปศาลปกครองใช้เวลาอีกกี่ปี
เดี๋ยวนะครับไอ้อภิทักษ์คุณธรรมเนี่ย บิ๊กโจ๊กเคยใช้มาทีหนึ่งแล้วนะท่านผู้การแต้ม
มันคนละเรื่อง ตอนนั้นเนี่ย บิ๊กต่าย เขาให้บิ๊กโจ๊กให้ออกจากราชการไว้ก่อน โดยใช้มาตรา131ไว้ที่มีการเถียงผมออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ครับครับ
ใช้มาตรา131บิ๊กโจ๊กร้องว่า บิ๊กต่ายไม่มีอำนาจ ในการให้พักราชการ
อ๋อ
บิ๊กต่ายก็สู้ว่ามีอำนาจ ต้องใช้มาตรานี้เพราะเขาเป็นรักษาการผบ.ตร.ตามมาตรา105 108เขาก็จึงมีอำนาจให้ออกจากราชการไว้ก่อนระหว่างมีคดี คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมก็เห็นด้วยในเรื่องการให้ออก
คือ
มันวนละเรื่องกับวินัย
บิ๊กโจ๊กแพ้เอาง่ายๆนะขนาดแต่ผมกำลังจะบอกว่าที่เมื่อกี้ผู้การแต้มบอกว่าถ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้วินัยชี้แล้วเขาจะไปตามเส้นเลยว่าพิทักษ์คุณธรรมแต่พิทักษ์คุณธรรมวันนั้นใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะ
แพ้ ครับ ไม่แต่ตอนไอ้ตัดสินอ่านนะแป๊บเดียว
<laughs> แต่ตรวจสอบนาน
ไอ้ตอนรวบ รวมพยานหลักฐานนี่มันนาน
ถ้าปปช7 ปีไม่มีจบ ถ้าวินัย
ถ้าวินัยถ้าผ่านไปศาลปกครองผมว่าอย่างน้อยก็ 3-4 ปี3 ปี
คือเส้นทางต่อจากนี้ของบิ๊กโจ๊กพูดตรงๆนะ
เหนื่อยยังไงแต่ผมไม่รู้หรอกว่าประเทศไทยอะไรก็เกิดแต่ว่าผมมันเหนื่อย
ผมสนใจคำนี้ด้วยประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ ในช่วงยุคหลังๆเราต้องยอมรับก่อนนะครับมันจะมีอยู่ไม่กี่กรณีหรอกที่ค้านสายตาแล้วกล้าถูไถแต่ส่วนใหญ่ไม่กล้าจะมีคนกล้าถูไถกรณีนี้เหรอ
ผมว่ายากนะ
ใช่ไง
คดีนี้ผมว่ายากเพราะมันเป็นคดีที่ประชาชนสนใจ คุณออกซ้ายก็โดนด่าออกขวาก็โดนด่านั้นคุณต้องออกตรงๆ
คือดีที่สุดของกรณีบิ๊กโจ๊ก
ครับ
ถ้าฟังงี้ดีที่สุดออกตรงๆคือตามพยานหลักฐาน
มาตรฐาน ผิดก็ผิดถูกก็ถูกไอ้อย่างนั้นออกมาให้สังคมรู้ว่าไม่ผิดออกมาว่าถูก หรือผิด ตามหลักฐานสังคมก็รับได้แต่ถ้าถูไปถูซ้ายถูขวาแล้วเพื่อ อย่างใดอย่างหนึ่งโดนด่าแน่นอนและผมว่าไม่กล้าทำ
คือเส้นเงินถ้าแตะก็ต้องแตะ
ต้องแต่
ถ้ามีการโอนจากบัญชีม้ามาก็ต้องมี
ก็ต้องมีก็ต้องว่ากัน และสมมุติว่า ถ้าคดีอื่น ผิด และบิ๊กโจ๊กไม่ผิด แล้วคุณจะตอบสังคมยังไง ถ้ามันพฤติกรรมเดียวๆกันนะ
คดีอื่นอ๋อเทียบเคียงคนอื่น
ด้วย
ประชาชนคนธรรมดาที่ถูกจับ มีโอนเงินจากบัญชีม้ามาแล้วเขาผิด
ก็ยังผิดและทำไมถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ผิดสังคมก็ต้องจับตา เหมือนยกคดีเอางี้ละกัน คดีผบ.บิ๊กต่อ ผมไม่รู้ว่าเส้นเงินถึงบิ๊กต่อหรือเปล่านะ แต่ถึงเมียบิ๊กต่อโดนด้วยเนี่ย
เขาก็มีคดีนะเพราะเส้นเงินไปแตะโดน
ไปแตะภรรยาแต่บิ๊กต่อโดนด้วย และถ้าอย่างเงี้ย นู้นถ้าไปแตะเมียต่อลูกต่อพ่อต่อแม่ และ อีกคนไม่โดนมันก็จะเป็นสองมาตรฐานหรือเปล่าดังนั้นไอ้คนตัดสินเนี่ยต้องให้ดี
คือตามข่าวนะครับอีกทีนะเพราะว่ามันมีการบอกว่าเส้นเงินเนี่ยมันมีการโอนไปที่ครอบครัว
ครับ ครับ
เราไม่พูดว่าใครครอบครัวของบิ๊กโจ๊กก็แล้วกันเขาก็มีหน้าที่ไปสู้ว่าเขาเกี่ยวไม่เกี่ยวครอบครัวแต่ถ้ามันแตะจริง
ครับ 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 ครับ
ก็ต้องถึงตัวเหมือนกัน
ก็เหมือนกันก็เหมือนคดีอื่นถ้าคดีอื่นต้องมาตรฐานเดียวกันถ้าคุณ
มาตรฐานเดียวกัน
ตอบโดยไม่ตรงกับมาตรฐานคุณก็ถูกข้อหานินทา แต่ประชาชนอาจจะร้องแรกให้เชื่อไม่ได้ก็แล้วแต่แต่องค์กรคุณก็เสียหาย
แต่มันมีคำพูดอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคือหลายคอลัมนิสต์บางทีเราอ่านบทวิเคราะห์เนี่ยเขาจะบอกโอ้ย แต่กว่าจะเกษียณก็อย่างที่ว่าแต่ก่อนมัน7ปีด้วยซ้ำตอนเกิดเหตุใหม่ๆ66ใช่ไหมเกษียณ73ตอนนี้เหลือ5ปีสบายยังไงก็เคลียร์ได้แมว10ชีวิตมีแน่นอนจะถึงชีวิตที่10ไหม
ผมไม่รู้
เอาในใจเอาในใจ
ผมว่าเหนื่อย ผมไม่รู้อะไรมันจะได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เหนื่อย เหนื่อยมากๆด้วยไม่ใช่เหนื่อยธรรมดาเหนื่อยมากๆด้วย
ถ้าผู้การแต้มเป็นบิ๊กโจ๊กณวันนี้ณวันนี้เลยนะผู้การแต้มนะเป็นนะโดนแบบนี้เลยนะ
ถ้าผมเป็น
มองเห็นทางรอดของตัวเองบ้างไหม
ผมว่าผมก็ตอบว่าผมไม่รอดยาก
นี่ขนาดถ้าตัวเองเป็นนะ
ตัวผมนะถ้าตัวผมแต่ถ้าเป็นเขาคนอื่นก็อาจจะมีอิทธิฤทธิ์หรืออะไรอย่างนั้นผมไม่รู้ แต่ถ้าเป็นตัวผมผมไม่มีอิทธิฤทธิ์ไง
คือถ้าโดนแบบนี้ โดยปกติสัญชาตญาณต้องหาทางรอด
ใช่
แต่เรามองแล้ว
เราไม่รอดเพราะเราไม่มีอิทธิฤทธิ์ แต่คนอาจจะมีอิทธิฤทธิ์ก็ได้เขาถึงรอดได้ก็ได้
โอ้โหแต่มันต้องฤทธิ์มากเลยนะ <laughs> มันต้องฤทธิ์มากๆเลยนะ
ก็ลองก็ดูไป <laughs> เราก็ตอบยาก พยายามอย่าให้ผมตอบเลยเอาแค่นี้ก็เทียบเทียงได้ละ
ผม เข้าใจว่าเราเทียบเคียงกันแล้วกันเพราะฉะนั้นใครที่
ครับ
ซาดิสกว่านั้นอยากจะถามว่าแล้วถ้าล่วงตรงไหนไม่ต้องถามเพราะมันล่วงได้ทุกจุดเลย
ไม่ต้องถาม คือถามมีคนถามว่าจะล่วงตอนไหน ผมบอกให้ฟังว่าเรื่องเนี่ยเวลามัน จะบอกว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยทุกคนชอบพูดอย่างนี้หมด ผมเนี่ยไม่ใช่มองแบบนั้น เวลาจะมองอะไรผมมองสารตั้งต้น สารตั้งต้นเนี่ยถูกแต่สารตั้งต้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพี่ต้นเนี่ยพี่ต้นจะเดือดร้อนไหม
ถ้าไม่เกี่ยวกับผม
ใช่
ไม่สิผมก็ไม่เดือดร้อนสิ
ก็ไม่เดือดร้อนดิ ดังนั้น เวลามีสารตั้งต้น เราจะได้มาเกี่ยวเราต้องเดือดร้อนแน่ แต่นี่พอเดือดร้อนคุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าไอ้ที่เขามาพาดมาพิงคุณเนี่ย คุณเกี่ยวข้องหรือไม่ สังคมก็จะมองชอบ กลั่นแกล้งกลั่นแกล้ง คุณไม่เคยดูสารตั้งต้นเพราะสารตั้งต้นเนี่ยมันมีวิทยาศาสตร์มีนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถจะสืบค้นได้ ใช่ไหมคุณต้องไปดูตรงนั้น ผมเนี่ย
อ๋อผมเข้าใจแล้วประเด็นนี้คือ สังคมมักจะไปมองปลายเหตุ
ใช่
ใช่ไหมครับเช่นกรณีนี้นะสมมุติ
มองความ ไม่คดีเนี่ยมองปลายเหตุมองความดีความนิยม เลยเชื่อ แต่พอมันมีคดีคุณไม่กลับไปมองว่าสารตั้งต้นมีจริงไหม นิติวิทยาศาสตร์ไปเกี่ยวข้องจริงไหมไม่ได้มอง ขนาดมี ยังบอกเลยบอก นิดนึงไม่น่าเชื่ออะไรมันมีก็เขาชอบเขาอะ แต่เวลากฎหมายเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเนี่ยกฎหมายเขาคิดทางนิติวิทยาศาสตร์ใครเกี่ยวข้องมันก็ต้องถูก ดำเนินการ แต่สังคม โซเชียลมันอาจจะคิดได้ แต่เวลาคิดเนี่ยให้คิดถึงนิติวิทยาศาสตร์ให้คิดสารตั้งต้นว่ามันมีเหตุจริงไหมอย่างคดีเนี้ยมันมี สารตั้งต้นคือ เว็บพนัน BNK กับมินนี่ ก็เราไปดูวิทยาศาสตร์สิว่าเส้นเงินตัวนี้มันไปไหนบ้างอะ
เพราะเส้นทางทางการเงินโกหกไม่ได้
มันโกหกไม่ได้แต่คนเนี่ยพูดได้ผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้เรื่องพูดได้หมดอะไอ้คนชอบก็จริงจริง
เพราะฉะนั้นเวลาที่คำถามแบบนี้เขาจะล่วงตอนไหนสมมุติผู้การแต้มเกิดตอบไปว่าโอเคเขาอาจจะล่วงตอนปปช. คนส่วนใหญ่ก็บอกเฮ้ยเขาหล่อนะเขาหน้าตาดีนะเขาทำดีมานะเขาช่วยคนมานะเอ้ยโดนแกล้งแน่เลยชอบพูดอย่างนี้
อืม เออ เออเออ เออ เออ ก็คนจะพูดอย่างนี้แต่ไม่ดูสารตั้งต้น
ไม่ต้องมาถามว่าล่วงตอนไหน
ผมเคยพูดเรื่องนี้ตอนสมัยนั้น มีนักกีฬาโอลิมปิก แชมป์โอลิมปิกของประเทศเรา ไปก่อคดี ผมบอกว่าเฮ้ยคุณอย่าเอาความเป็นฮีโร่ของคุณ มาลบล้างคดี ที่คุณก่อเหตุนะ คุณยิ่งเป็นฮีโร่คุณยิ่งต้องไม่ปฏิบัติไม่ดีนะ แล้วคุณไม่ใช่คุณเป็นฮีโร่แล้วคุณไปปูยี่ปูยำคนอื่นแล้วบอกผมเป็นฮีโร่ ผมเป็นโอลิมปิกได้ไหม มันไม่ได้นะเหมือนแป้งนาโนดใช่ไหม แป้งนาโนดนี่โอ้โหมีคดีทำอะไรผิดเยอะแยะเพียงแต่ออก
ด่าตำรวจ
ด่าตำรวจสองคลิปเป็นฮีโร่อย่างนี้นะ
เห็นภาพ
ดังนั้นผมถึงบอกว่า
เข้าใจ
อย่าเอาความ นึกคิดของเราว่าคนนั้นดีคนนั้น หน้าตาดีคนนั้นอะไรต่างๆให้ไปดูสารตั้งต้น ให้ไปดูนิติวิทยาศาสตร์ว่าเกี่ยวข้องหรือไม่ เวลาผมพูดเนี่ยผมก็ตกสังคมแบบนี้
เพราะฉะนั้นกรณีนี้ ผู้การแต้มอธิบายแล้วว่าคุณสุรเชษฐ์จะกลับมาได้หรือไม่ก็อยู่ที่กระบวนการพิจารณาพยานหลักฐานเป็นหลัก
สองเรื่องเรื่องอาญาและเรื่องวินัย
ถูกต้องแต่มันเกี่ยวเนื่องกันโดยแยกไม่ออก
มันเกี่ยวเนื่องกันด้วย
ไม่ต้องถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ครับมันเกี่ยว
ไก่กับไข่มาพร้อมกัน
ใช่เกี่ยวด้วยกัน
สุดท้าย อำนาจ ถ้าจะช่วยเอาให้รอดอย่างที่ว่าประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ต่อให้รอดจริง กลับมาได้จริง จะอยู่ในตำแหน่งแบบสง่างามเหรอครับ
ก็คือผมพูดให้ฟังว่าเวลามันมีเรื่องเนี่ยตำรวจมีเรื่องตำรวจหลายคน ถูกปลดออกให้ออกไป พอเสร็จชนะคดีจะเข้าตำรวจเนี่ยบางทีตำรวจเขาไม่รับเข้านะ เพราะคุณมัวหมอง คำว่ามัวหมองเนี่ยมันใหญ่กว่า กฎหมายอีก เหมือนกฎหมายมีกฎหมายจรรยาบรรณใหญ่กว่ากฎหมายอีก อันนี้เหมือนกันคำว่ามัวหมองมันใหญ่กว่ากฎหมายกฎหมายบอกคุณไม่ผิด คุณไม่ผิดเนี่ยอาจจะ ข้อสงสัยก็ได้ยกประโยชน์ให้จำเลยหรือ1 2 3นี้ได้
พยานหลักฐาน
แอดออนอะไรก็ว่าไป
ไม่เป็นที่เชื่อได้อะไรอย่างนี้
แต่คำมัวหมองเนี่ยคุณลบไม่ได้ คำมัวหมองเนี่ยมันจะตราอยู่เลยว่าคุณเคยมัวหมองเรื่องนี้เรื่องนี้
คือถ้าเราติดตามคดีใหญ่ๆแล้วเรา อ่านคำพิพากษาเนี่ย
ครับ
หลายๆคดีศาลไม่เคยชี้ว่าจำเลยไม่ผิดนะครับ
ว่ายกประโยชน์จำเลยเพราะข้อสงสัย ยกนั่นยกนี่ใช่ไหม
แต่เขาไม่ได้ชี้ว่าไม่ผิดนะ
ตอนนี้เราก็จะใช้คำอันนี้ มาใช้ต่อหน่วยราชการเราว่าเนี่ยผมไม่ผิดนะศาลชี้มานี้ คณะกรรมการเขาอาจจะพิจารณาก็ได้ ว่าเฮ้ย ไอ้ที่คุณทำนะคุณมัวหมองนะ คุณทำให้องค์กรตำรวจเสียหายนะ คุณมาคุณจะเดือดร้อนนะทำให้องค์กรเดือดร้อนนะคุณมาจะทำให้องค์กรแตกความสามัคคี เขาอาจจะไม่ให้คุณมาก็ได้นะ
เข้าใจละเข้าใจละ
ใช่ไหมฮะ ครับ
ต่อให้รอดนะต่อให้รอด
ครับ ครับ
ก็ยังไม่สามารถที่จะการันตีได้ 100% ว่าคุณจะกลับมาเข้าไลน์ของคุณได้
ครับ ครับ
แต่ทั้งหมดนี้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า คุณสุรเชษฐ์หักพานยังมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองอย่างเต็ม 100% ถูกไหม
ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกว่าศาลจะตัดสิน
และถ้ากระบวนการยุติธรรมตัดสินแล้วคุณสุรเชษฐ์ พ้นจากความผิดทั้งหมดโดยพยานหลักฐานเลย
ครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาตำรวจ แต่การเข้ามาก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขตามกฎระเบียบของตล.ที่เราวางไว้
ค่ะ ไปดูที่พยานหลักฐานง่ายที่สุดทั้งหมดนี่แหละอยู่ตรงนี้แค่นั้นนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผู้การแต้มขอบคุณนะครับ
ครับ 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 ครับได้ครับสวัสดีครับ
และนี่คือช่วงออนไลน์ส่วนช่วงรายการสดก็ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ JKN Top News 18 จันทร์ถึงศุกร์ครับและจะเจอแขกรับเชิญที่ค่อยๆตีทีละประเด็นให้ละเอียดละเอียดต้องเคลียร์ต้องเคลียร์จนกระทั่งกระจ่างแบบนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาล1กล่องนี่คุณผู้ชมมี30ซองราคาปกตินะครับ 3,000 บาท เหลือเพียงแค่ 1,090 บาท หรือเฉลี่ยแล้วตกซองละ 30 บาทนิด ๆ เท่านั้น สนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ 02 016 0000 หรือที่ Line @TV 999 ครับ